แซ่บ
แซ่บเสยสูมาแล้วจ้า
One, two, three, come on!
สวัสดีจ้า มาพ้อกันอีกแล้วจ้าพี่น้อง กับช่องแซ่บเสยสู มื้อนี้สิมากินซั่วข้าวปุ้นน้ำขิงจ้า ซั่วข้าวปุ้นน้ำขิงพุ้นน่ะ ข้าวปุ้นเฮาน่ะ ต้มแล้วใหม่ๆ เป็นเส้นแห้งจ้าพี่น้อง เฮาก็จะมีผักลวก ผักลวกใส่ลงไปเลยจ้ะ นี่ ผักลวกใส่ลงไป แคบหมูเฮาก็มีเด้พี่น้อง แคบหมู น้ำแจ่วขิง น้ำขิงพี่น้อง ใส่ลงไปเลยจ้ะ กับข้าวปุ้นแจ่ว ข้าวปุ้นซั่วน้ำขิงเนาะพี่น้อง แซ่บบ่บาดนี่ แซ่บ เม็ดกระถิน เม็ดกระถินโรยลงไป มา ผักเฮาจ้ะพี่น้อง ผักสลัด ต้นหอมผักชี ผักชีลาว แล้วก็ผักบุ้ง มา นัว แซ่บ เบิ่งผักชีเฮาพี่น้อง หอมป้อมบ้านเฮานี่ล่ะ ป๊าด มื้อนี้บ่ได้ใส่น้ำปลาแดกเด้อจ้ะ นัว ข้าวปุ้นแห้งพี่น้อง มาต้ม ข้าวปุ้นน้ำขิง เผ็ดหูหลูบพี่น้อง สุดยอด เผ็ด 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 ตาย บ่ไหวพี่น้อง เผ็ดหลาย ไปแล้วจ้า